มาเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้สิพามากินส้มตำแซ่บๆครับ นำกันครับ ทีเด็ดครับ แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บครับ เมียเฮ็ดให้กินครับ เอามันคำใหญ่ๆโลดนะ ไข่ครับพี่น้อง แซ่บๆ กินปลา โอ้ หาที่ไหนเนาะ ไปที่ไหน ไอ้หาง <laughs> สวัสดีพี่น้อง ภารกิจว่าสิกินส้มตำโชว์แบบว่า โอ้ สิเป็นบ่าวเฒ่าแน่ สิเป็นอิหยังก็ ปี๊ดสแต็กแดกตับไหมพี่น้อง ภารกิจล้มเหลวครับ อยากหัว เห็นหน้าเมียแล้วอยากหัวครับพี่น้อง เจอกันคลิปต่อไปเด้อครับ ขอไปฝึกวิทยายุทธในการกินก่อนเด้อครับ เจอกัน EP ต่อๆไปเด้อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จวดจวด